สวัสดีครับวันนี้ เครียดสอน สอนอะไรสอน Illust อ่า วันนี้จะมาทำจะมาสอนเออภาพแนว Polygon นี่ประมาณอย่างนี้ ลักษณะเหลี่ยมๆสามเหลี่ยมอะไรเงี้ยเออเห็นเพื่อนถามมาหลายคนว่าอยากทำยังไง อ่ะ เราก็มีภาพเตรียมมาแล้ว เราจะทำตา ไม่เอาดีกว่า นิวเลย นี่แนวนอน ขยายหน่อย เอาละ ทำไงต่อ วันนี้มาสอนก็ไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะ เอา นิวเลยแล้วกัน อันภาพนี้ก็ล็อกไปหรือว่าปรับ opacity แบบ อ่อนๆหน่อยก็ได้ ทำไมไม่อ่อนเออ สักแปดสิบ เจ็ดสิบแล้วก็ล็อกไว้อ่ามาที่ new layer ใหม่ เราก็ สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนให้มันเป็นสีดำ แล้วก็ปรับ opacity เหลือสักสามสิบอ่า นี่จะได้เห็นเส้นชัดขึ้นแล้วก็ล็อกไว้เลย แล้วก็ new layer ใหม่ นะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้เราก็จะมี pen tool เป็นหลัก อืม คลิกไป แล้วก็ มาที่อะไรต่อ มาที่ stroke อืม stroke กูหายอ๋ออยู่นี่ stroke นะครับก็แล้วแต่เลยปรับความ คือปรับความหนาของเส้นว่าจะสักเท่าไหร่ ส่วนเส้นเนี่ยเราจะ สีดำไม่ใช้เส้นเราจะใช้เป็นสีขาวนะจะได้เห็นชัดๆอืม อันนี้ก็แล้วแต่จะปรับนะฮะว่าจะใช้เส้นยังไงเพราะว่าตอนสุดท้ายก็ไม่มีผลอยู่ดี อ่ะ เรามาเริ่มกัน เริ่มแรกเนี่ยเกิดคลิกทีนึง อ่าทำเป็นสามเหลี่ยม คลิกปุ๊บ Control Shift แล้วก็กด A ปุ๊บอ่ะได้มาแล้วเส้นหนึ่ง เส้นเล็กเกินเฮีย สักขนาดสาม ขอบมนมน อ่ะทำต่อ แล้วก็มาคลิกที่มุมนะฮะ เป็นสามเหลี่ยม อย่าลืมนะครับ Control Shift A แล้วก็ทำสามเหลี่ยมต่อไปจน จนครบ ขั้นตอนนี้อาจจะนานหน่อยแต่ว่าเออทำใจแหละ แต่ทำแล้วมันสวยอ่ะเออ Control Shift A ไปเรื่อยๆ บางครั้งเราจะกด Control Y นะครับเพื่อมาดูเส้นว่าเออ ตรงมุมเนี้ยมันติดกันหรือยัง อืม โอเคเราเอาแค่นี้ก่อนนะครับขี้เกียจสอนละ ขี้เกียจทำ <laughs> แล้วก็อ่ะกดกด Ctrl Y เพื่อดูว่า เนี่ยเส้นมันได้เชื่อมกันไหม ซึ่งก็ เละเทะมาก ทำยังไงล่ะครับอ่ะเราใช้ลูกศร เราใช้เมาส์ นี่เมาส์สีขาวนี้ คลิกที่มุมนะครับแล้วก็ลาก ไม่ใช่ เมาส์ขาวนี้ คลิกที่มุมแล้วก็ลากไป ไปดิ ลากให้มันเข้ามุมกันนะครับ อาจจะเสียเวลาแต่ถ้าไม่ทำ จะลำบากตอนหลัง เอาละ หมดยังวะ เออหมดละ กด Ctrl Y อีกทีหนึ่งอ่ะกลับมา แล้วก็ เครื่องมือต่อไป คือเราจะใช้ เมาส์ดำ กับไอตัวดูดสีนี้ อ่ะตัว V กับตัว I นะครับ กดบนคีย์บอร์ดจะง่ายกว่านะเออ แล้วก็ ปิดไอที่ทำสี่เหลี่ยมไว้สีดำนี้ อืมจะได้เห็นสีชัดๆ นะครับ อ่ะกด V เลือกเส้น แล้วก็กดตัว I เพื่อดูสี นี่ อ่ะ ทำเหมือนกันหมดเลย แล้วก็ดูสี กดตัว V แล้วก็กดตัว I แล้วก็ดูสี กดตัว V แล้วกดตัว I ดูสี ทำอย่างนี้จนหมดนะครับผมโอเคครับ เสร็จแล้วครับคร่าวๆอ่ะ นี่แหละครับ Polygon แต่ว่าผมคงไม่ทำหมดนะฮะ ผมก็แค่ทำคร่าวๆมาให้ดู เอาละประมาณนี้ง่ายๆ ไม่ยาก โอเคครับ ส่วนเทคนิคอะไรก็แล้วแต่คนจะหามานะครับ เพราะว่าเทคนิคมันล้านแปด โอเคครับ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ